สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายนี่ก็จะพาเพื่อนๆมาต้มบะหมี่นะคะเพื่อนๆ เครื่องปรุงก็มีบะหมี่นะคะ แล้วก็ตามที่เห็นเลยนะคะ เครื่องปรุงนะคะ ก็ง่ายๆนะคะเพื่อนๆ ไม่ยากแต่ว่ายายนี่ก็อยากจะทำคลิปนะคะ แล้วก็มีผักนะคะ ผักชีนะคะ แล้วก็สลัดนะคะ สลัดหน้าหนาวก็จะหายากหน่อยนะคะเพื่อนๆ นั้นต้มกาแฟนะคะผู้อุ้ยแกต้มกาแฟนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ หม้อกาแฟ มาเรามาทำกันเลยค่ะ เราก็จะใส่ ทุกอย่างลงไปพร้อมกันเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ว่า ใส่หอยลงไปดีกว่าเพราะมันแข็งนะคะ หอยออกมาจากช่องแช่แข็งนะคะเพื่อนๆ แข็งเด็กเลยนะคะ หอยแช่แข็งนะคะเพื่อนๆ อ่ะใส่ลงไปเลย กุ้งก็กุ้งแช่แข็งนะคะ มีแต่ของแช่แข็งทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่มีของสดเลย ลูกชิ้นนะคะ ก็แช่แข็งเช่นกันนะคะเพื่อนๆ เป็นไอซ์เลยนะคะ ใส่ลงไป อันนี้เราจะยังไม่ใส่นะคะ จะใส่ทีหลังนะคะ ไข่ต้มเหมือนกันนะคะ เราจะใส่ทีหลังนะคะ แล้วก็ใส่บะหมี่ลงไปเลยค่ะ ง่ายๆนะคะเพื่อนๆ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะคะ บะหมี่1ซองนะคะ เป็นบะหมี่เกาหลีนะคะเพื่อนๆ ต้มบะหมี่นะคะ แบบง่ายๆนะคะ ใครๆก็ทำเป็นนะคะ แต่ยันนี่ก็อยากทำคลิปเฉยๆนะคะ กินบะหมี่นะคะ บะหมี่ โกเรียนะคะ โกเรีย อันนี้เป็น รสชิคเก้นนะคะ ไม่ฮอตนะคะ วันนี้ไม่ได้ซื้อแบบฮอตมานะคะ ฮอตแบบ2x2x1อะไร ซื้อแบบธรรมดานะคะ ก็หอยกุ้งก็ได้แล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะต้มไป เรื่อยๆนะคะ เราก็จะใส่เครื่องปรุงลงไปนะคะเพื่อนๆ เราก็จะใส่เครื่องปรุงลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ ไข่ต้มนะคะ ชิมดูสิ ว่าจะออกมารสชาติแบบไหนนะคะ อะไรจะเป๊ะปังป่านนั้นนะคะเพื่อนๆอร่อยไปเลยนะคะเพื่อนๆไม่ต้องใส่อะไรอีกเลยนะคะ เครื่องปรุงเขาเด็ดมากเลย ไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มเลยนะคะเพื่อนๆ น่าอร่อยมากเลย ดูนะคะ น่าอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ กุ้ง แล้วก็ลูกชิ้นหอยนะคะ หอยเราอันนี้เป็นซีฟู้ดนะคะเพื่อนๆเราทำเป็นมาม่าซีฟู้ดนะคะ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ เส้นนุ่มมากเลย หอยตัวใหญ่ๆนะคะ กุ้งก็ใหญ่หอยก็ใหญ่นะคะเพื่อนๆดูนะคะ อร่อยเวอร์วังมากเลย วันนี้ไม่หนาวนะคะเพื่อนๆ-7 องศานะคะเพื่อนๆดูท้องฟ้านะคะ ก็หิมะเพิ่งหยุดตกนะคะ ก็พาเพื่อนๆมาดูข้างนอกบ้างอะไรนะคะเพื่อนๆทำกับข้าวด้วยแล้วก็ดูบรรยากาศนะคะว่าความหนาวที่นี่นะคะว่าหนาว อะไรยังไงนะคะเพื่อนๆ หิมะนะคะหิมะตก เพิ่งหยุดไปนะคะเพื่อนๆหิมะเพิ่งหยุดไปนะคะ ก็ ให้ชมกันทำอาหารแล้วก็ ชมบรรยากาศข้างนอกด้วยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะมาเอาไข่ใส่ก่อนนะคะเพื่อนๆใส่ไข่สักลูกหนึ่งข้างบนนะคะ อ๋อเพื่อนๆไม่เห็นเนาะ อันนี้ หันกล้องนั้นนะคะหันกล้องผิดนะคะเพื่อน ก็จะใส่ไข่แดงลงไปนะคะ ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ จะโรยด้วย ใบ เขาเรียกอะไรนะ ใบอันนี้นะคะเพื่อน ก็จะหั่นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆหั่นอย่างนี้นะคะ หั่นใส่ลงไปในนี้นะคะ หั่นเป็นเล็กๆนะคะ มันจะเสียเวลาเยอะนะคะทีนี้ก็จะโรยลงไปเลย ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ใส่งาลงไปนะคะ เล็กน้อยนะคะเพื่อนๆ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วก็ขอให้เพื่อนๆมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ มาม่านะคะมาม่า โกเรียนะคะเพื่อนๆซีฟู้ดนะคะมาม่าซีฟู้ดนะคะ